ตำรวจสอทบุคคลบ้านโรงงานเมพรีมายาเจ้าของธุรกิจอาหารเสริมนะครับหลังจากที่ถูกศาลออกหมายจับหลอกให้ร่วมลงทุน หกพัน บาทได้กำไร สิบห้า ล้านบาทใน สาม เดือนนะครับคือเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะหลังจากที่เป็นข่าวไปแล้วล่าสุดเมพรีมายาเจ้าของผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเนี่ยนะครับก็เดินทางมามอบตัวกับตำรวจ พร้อมกับแถลงความยืนยันว่าไม่มีเจตนาหลอกลวงประชาชน เมพรีมายาเนี่ยนะฮะหลังจากที่ว่ามาเข้ามอบตัวกับตำรวจแล้วก็ได้เข้าพบกับพลตำรวจโทวรวัฒน์วัดนครบัญชานะครับซึ่งเป็นผู้บัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีนะครับหรือว่าสอท หลังจากที่ถูกออกหมายจับในข้อหานำข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่คอมพิวเตอร์ โดยที่เมพรีมายาเนี่ยเผยว่าตัวเองนั้นบริสุทธิ์ใจครับแล้วก็ไม่มีเจตนาในการหลอกลวงผู้ร่วมลงทุนแต่อาจจะเกิดจากการข้อผิดพลาดนะครับในการทำงานซึ่งพร้อมจะแก้ไข ส่วนประเด็นการโฆษณาชวนเชื่อลงทุน หกพัน บาทเป็นเวลา สาม เดือนได้เงิน สิบห้า ล้านบาทตัวเองก็เผยว่าไม่ใช่โฆษณาคำชวนเชื่อแต่ขอให้การกับตำรวจเท่านั้นนะครับส่วนประเด็นผลกำไรที่พบว่าไม่สอดคล้องกับที่โฆษณาลงสื่อโซเชียลแล้วก็เงินลงทุนเป็นเงินผิดกฎหมายหรือไม่นั้นยังไม่สามารถตอบได้เนื่องจากว่าทำงานอยู่คนละส่วนนะฮะพลตำรวจโทวรวัฒน์วัดนครบัญชาซึ่งเป็นผู้บัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือว่าบชสทนะ ก็บอกว่าตำรวจได้มีการตรวจสอบแล้วก็หาพยานหลักฐานเพิ่มเติมนะครับจนสามารถขอศาลอนุมัติหมายจับผู้ต้องหาทั้งสิ้น สิบเอ็ด หมายเมื่อวันที่ สิบสาม มกราคมที่ผ่านมาครับแล้วต่อมาเนี่ยพบว่าญาติของทางด้านคุณเมย์เนี่ยนะฮะหนึ่งในผู้ที่ถูกออกหมายจับเนี่ยกำลังจะออกนอกประเทศก็ทำให้ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองหรือว่าตม.สกัดจับ ทางตำรวจสทจึงต้องมีการปฏิบัติการเข้าตรวจค้นจับกุมอย่างเร่งด่วนด้วยนะเป็นช่วงเช้าที่ผ่านมาแล้วจากการกดดันเนี่ยทำให้ขณะนี้มีผู้ต้องหาเข้ามอบตัวแล้วสี่คนครับซึ่ง หมายจับคนอื่นเนี่ยก็อยู่ระหว่างการติดตามตัวด้วยเหมือนกันจากพฤติการเนี่ยเป็นการโพสต์เชิญชวนลงทุนจำนวนเงินนะฮะ หกพัน บาทนะแล้วก็จะได้กำไร สิบห้า ล้านบาทภายใน สาม เดือนเบื้องต้นเนี่ยเข้าข่ายความผิดฐานในข้อหานำข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ ส่วนจะเข้าข่ายความผิดในข้อหาอื่นหรือไม่เนี่ยต้องตรวจสอบเพิ่มเติมอีกครั้งเบื้องต้นได้อายัดเครื่องคอมพิวเตอร์แล้วก็บัญชีธนาคารมาตรวจสอบนะฮะขณะที่แฟนหนุ่มของเมพรีมายาไม่พบหลักฐานว่ามีส่วนเกี่ยวข้องนะครับแต่ว่าต้องตรวจสอบต่อไปว่ามีเส้นทางการเงินเชื่อมโยงไปถึงหรือไม่ รวมไปถึงดารานักแสดงกลุ่มหนึ่งนะครับที่เคยมีภาพปรากฏในโฆษณาด้วย นอกจากนี้เนี่ยผู้บัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีก็ยืนยันว่าข้อมูลที่มีการแชร์เรื่องจะมอบรางวัลนำจับ ห้าแสน บาทให้กับผู้แจ้งเบาะแสนั้นนะฮะไม่เป็นความจริงนะครับอย่าไปหลงเชื่อซึ่งเรื่องนี้เนี่ยต้องตรวจสอบว่าเป็น fake news ด้วยหรือไม่ครับ